โอ้ยกินกินกินให้หมด
อืม
กินหมดแล้ว
ยัง
เนี่ย กินอิ่มท้องแล้ว
ยัง
เนี่ยกินแล้ว เรา ไอ้ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาให้กินเลยเรามันจะกินละ
เดี๋ยวมันขอน้องกินเหรอ
อืม
เอาไม่มันกินซะ จังอ่ะ มันไม่
เดี๋ยวกลืนหมดก่อนเอาจี้ไว้ที่ปาก
มันกินแล้ว เอาให้มันกินก่อนนะ เอา มันก็ปล่อยอย่างนี้เหรอ มันเนี่ยมันขอน้องกินอ่ะ เนี่ยกินทั้งหมดเนาะ อุ๊ยมันขอน้องกินอีกละ อุ๊ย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  อุ๊ยกัดกัดกัด พี่น้องสายนี่ไอ้น้องอ่ะอุ๊ยอ่ะน้องแบ่งให้กิน ตายเลยคำใหญ่เลย เจ็บอะไรเนี่ย เอ้า ไม่ไก่ไม่กิน
จับไกลๆนะเดี๋ยวมันไม่รู้มันกัดมือนะ
ก็มากันมือ
ปิกาจูมาจากไหนเนี่ย
ก็ไปกระตูมาจากงู
เหรอไม่ใช่น้องเลี้ยงเหรอ น้องไม่ได้เลี้ยง
ได้ จีอยู่น้องเลี้ยงจริง จริง กินกิน
พอละไปเอาอันใหม่
กิน
เอาวางไว้เลยวางเลยปิกาจูกินเอง
ทำกินแต่พื้นอ่ะ เนี่ยมันไม่กินอ่ะ
อิ่มแล้วเนี่ย
ทำไมเราเอา